สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันที่ 26 นะครับวันพุธที่ 26 เดือนสิงหาคม 2563 นะครับ ก็ใช้เวลานะครับวันนี้มาที่บ้านทรายทองนะ <laughs> จำเป็นต้องนะยกเครื่องในช่วงนี้นะครับมีการซื้อ ชุดสตูดิโอนะครับเข้ามาเพื่อที่จะนะทำให้ภาพเสียงต่างๆเทคนิคต่างๆนั้นนะครับลงตัวมากขึ้นก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากพี่น้องนะครับอุ้ยเตรียมตัวไม่ดีนะอย่างนั้นอย่างนี้ก็การเมืองวันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ เข้มข้นมากขึ้นนะผมว่านะ ก็ไหนๆก็ต่อสู้มาถึงวันนี้แล้วนะครับลงทุนเครื่องไม้เครื่องมือมิกเซอร์ก็มีแล้วนะครับ ไมค์เมยนะกล้องเครื่องก็ลงทุนไปละ เหลืออยู่อย่างเดียวที่ไม่ได้ลงทุนก็คือนะสตูดิโอเซ็ตที่จะมีฉากมีอะไรทั้งหมดเนี่ยนะครับ วันนี้ก็มีทั้งไฟทั้งอะไรด้วยก็นะลงทุนเพื่อที่จะให้พี่น้องได้ดูภาพ นะลักษณะที่มันดูเป็นมืออาชีพมากขึ้น นะครับตอบโจทย์กับการเมืองที่มันยกระดับมากขึ้นนะครับ ทีนี้ เมื่อพูดถึงการเมืองที่ยกระดับมากขึ้นเนี่ยหัวข้อวันนี้เนี่ยนะเรา นะ เรียกว่าจำเป็นต้องมายกระดับกันแล้วละพี่น้องครับนะ ต้องยกระดับกันแล้วนะครับ ก็มีนี่แหละครับ เรื่องที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆนะครับ โอ้ยนะหลวงพี่ชักจะอยากจะชูนิ้วซะแล้วนะครับวันนี้นะเดี๋ยวให้หลวงพี่นะหลวงพี่ออกไปก่อนนะครับ เพื่อไทยฉะก้าวไกลใครได้ประโยชน์โอ้โห วันนี้ Talk of the Town เลยครับวันนี้ ต้องลุยกันนะครับเรื่องจุดยืนทางการเมืองนะเวลานี้ สองฝ่ายเนี่ยนะใครถูกใครผิดยังไงเนี่ยผมว่ามันต้องขยายความครับ ต้องขยายนะครับ ใครได้ประโยชน์ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ผมจะพูดถึงความพ่ายแพ้ของอารยะขัดขืนนะครับแล้วก็จะนะ สื่อไปถึงน้องๆทั้งหลายที่กำลังต่อสู้ในวันนี้นะครับจะได้มีข้อมูล นะ แล้ว เรื่องที่3เนี่ย เรื่องนี้จำเป็นต้องนะพูดแล้วนะครับในฐานะนักสิทธิมนุษยชนนะ มันมีข่าวด่วนเพิ่งเข้ามาว่า นะครับพี่จอมเนี่ยนะครับ ถูกข่มขู่นะ เรียกว่าบนแผ่นดินอเมริกาเนี่ยครับ ส่งนะ รูปถ่ายคล้ายๆว่าแสดงว่าฉันดูเธออยู่นะฉันถ่ายรูปตอนนั้นตอนนี้รู้ว่าบ้านเธออยู่ไหนโอ้มันเล่นกันขนาดนี้เลยนะ อะไรยังไงเนี่ยต้องคุยกันแล้วนะครับนะ ก็นี่คือประเด็นที่ต้องมาคุยกันนะครับที่บ้านทรายทองนี่แหละนะครับ <laughs> นะพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตเช็ค แล้วก็แน่นอนนะครับข่าวเด็ดรอบโลกวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามีเรื่องราวนำเสนอกันบ้างเล็กน้อยนะครับผมจะพยายามทำให้ประเด็น มันชัดเจนนะครับ แล้วก็กระชับที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ จะไม่เยินเยอะนะ ให้เสียเวลา สัญญาณโอเคเลยนะครับ <laughs> บ้านหลังนี้เข้าออกได้สบายน้องลินนะ Apple นะครับโอเคนะครับช่วยกันดูแลนะครับแล้วก็ที่ มหาวิทยาลัยประชาชนน่าจะโอเคนะครับ อุ้ยสัญญาณดีมากเลยนะครับพร้อมกับแสงไฟที่นะนวลอลองช่องนะ วันนี้ก็หน้าตาผ่องใสขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะว่ายอมลงทุนนะปกติใช้ไฟที่บ้านเนี่ยหน้าดำไปมั่งอะไรไปมั่งนะครับคุณนเรศบอกว่าผมแฟนรายการมานานแล้วเอาใจช่วยนะครับให้น้องๆมีกำลังใจ นะครับเราต้องช่วยกันแล้วล่ะครับวันนี้นะทุกคนทุกฝ่าย เราไม่ได้ต้องการให้บ้านเมืองเนี่ยมันลงเอยด้วยการเสียเลือดเสียเนื้อนะครับจริงๆก่อนหน้านี้นะครับเมื่อกลางวันเนี่ย ผมได้คุยกับทางพี่จอมนะ ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วครับเราคุยกันประเด็นเรื่องของพี่จอมนี่ก่อนเลยแล้วกันนะเป็นเรื่องแรก ข่มขู่พี่จอมเนี่ยนะเล่นกันถึงบนแผ่นดินอเมริกาเลยเนี่ย ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ฐานะที่เป็นนักสิทธิมนุษยชนเนี่ยผมยอมไม่ได้นะครับ แล้วจริงๆเรื่องนี้เนี่ย ใครที่ส่งจดหมายอะไรมานะครับ ก็อย่าให้จับมือดมได้ก็แล้วกันเพราะว่าคุณส่งมาจากไหนเนี่ยเกิดมีหลักฐานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ พี่จอมต้องไปแจ้งความนะครับในท้องที่ แล้วก็ผมคงจะต้องส่งจดหมายในนามภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชน นะครับคงต้องถึงระดับถึงทรัมป์นะครับถึง governor ของรัฐนี้นะครับ แล้วก็สถานีตำรวจนะทุกที่ที่มีคนไทยเราเนี่ยอยู่นะครับก็คงจะต้องฝากให้ทาง governor ของแคลิฟอร์เนียเนี่ยพวกเราทำงานเสียเงินเสียภาษีในรัฐนี้ นะอยู่บนแผ่นดินนี้เนี่ย Land of the free home of the brave คนที่พูดความจริง จะถูกข่มขู่มิได้ในแผ่นดินนี้นะครับคุณจะฆ่าให้ตายก็ฆ่าเลยครับไม่เป็นไร นะครับจับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าคุณมาข่มขู่ นะครับ เรามีปากพูดอยู่เราก็ต้องจัดการให้ถึงเด็ดขาด บ้านนี้เมืองนี้เนี่ยนะเรื่องความเห็นทางการเมืองพี่น้องเชื่อไหมอเมริกานี่นะ แม้กระทั่งคนที่ออกมา เขาเรียกว่าออกไปประท้วงรัฐบาล ประท้วงไม่ประท้วงธรรมดาเผาตึกนะเผาบ้านเผาเมืองนั่นแหละประมาณแบบที่เขาว่าคนแสดงแต่เขานี่เผาจริงเผาหนักแล้วเผาแบบเย้ยตำรวจ แล้วทำร้ายตำรวจด้วย แต่เขาถือว่าเพราะว่าประชาชนไม่พอใจที่นะมันมีการทำร้ายประชาชนโดยการใช้ความรุนแรงของตำรวจแล้วในภาวะอย่างเงี้ย รัฐบาลเขาเนี่ย ต่อให้รัฐบาลกลางจะต้องเข้าไปกำราบเข้าไปสยบสถานการณ์เนี่ย ทำให้มันสงบเนี่ยเขาก็ไม่กล้าที่จะทำร้ายประชาชนอย่างเต็มที่ เพราะนั่นถือเป็นสิทธิโดยพื้นฐานของประชาชนที่จะชุมนุมนะโดยสันติ แม้ว่าจะมีอาการไม่สันติเขาก็พยายามจะแยกออกมาว่าไอ้กลุ่มที่ไม่สันตินั้นเป็นใครแล้วเขาจัดการเฉพาะคนที่ไม่สันติ เขาไม่ไปไล่ยิงกราด sniper ยิงไปนะครับพยาบาลอาสาคนเฒ่าคนแก่เด็ก นะไม่รู้เรื่องรู้ราวตายนะครับโดยที่อ้างว่าเป็นชายชุดดำเหมือนที่บ้านเรา นะอันนี้เนี่ยกรณีของเรื่องของพี่จอมเพชรประดับนะครับจริงๆไม่ได้ขออนุญาตพี่แกแต่ว่าได้ทราบข่าวเนี่ย ก็ต้องแจ้งเลยนะครับเดี๋ยวจะปรึกษากับอาจารย์ชูพงศ์พี่อเนกนะครับบอร์ดอำนวยการภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนเรื่องนี้เราปล่อยไม่ได้ แล้วเรื่องของเรื่องเนี่ยมันไม่มีใครหรอกครับคนที่ทำก็คือเป็นฝั่งที่นะอาจจะรักเจ้านะ เป็นสลิ่มจ๋าที่ไม่ยอมจะถูกปลดปล่อย แต่ที่เป็นไปได้มากกว่านั้นก็คือ ทางการ สถานทูต หรือทูตทหาร หรือแต่ยังไงก็แล้วแต่ หนีไม่พ้นว่า จะต้องเป็นเรื่องของสถาบันกษัตริย์และก็รัฐบาลเผด็จการทหารเมืองไทย เผด็จการทหารเมืองไทยจะปิดปากพี่จอมหรือจะขู่ไม่ให้พี่จอมพูดเนี่ย พี่น้องก็ต้องไปดูว่าพี่จอมพูดเรื่องอะไรพี่จอมไม่ได้พูดเองหรอก เอาคนมาสัมภาษณ์แล้วคนที่สัมภาษณ์เป็นใครความคิดก้าวหน้าเป็นพวกที่จะชูประเด็นที่นะมันก้าวหน้าที่สุดก็คือการ หวังดีให้สถาบันกษัตริย์เนี่ยยอมปรับตัวเพื่อจะอยู่ด้วยกันกับคนไทยกับระบอบประชาธิปไตยไปอีกยาวนาน เป็นมิ่งขวัญเป็นที่นะทำให้คนไทยเนี่ยที่เคยเกลียดเนี่ยจะได้ไม่เกลียดเพราะไม่ได้ทำให้เกลียดอีกต่อไป ก็ต้องปรับเนื้อปรับตัวหลายอย่าง นะครับ แล้วการขู่ตรงนี้มันไม่เป็นผลดีกับทางฝั่งเผด็จการเลยนะฮะ แล้วเรื่องรู้มาถึงนะคนทางอเมริกาเนี่ยสังคมเขาเนี่ย คุณมาเล่นนะไอ้ตัวที่ จริงๆเนี่ยนะกรณีของ ผู้สื่อข่าวชาวซาอุดิอาระเบียซึ่งไปโดนฆ่าตายที่เข้าใจว่าที่ยุโรปนะที่ตุรกี เขาก็เล่นงานหนักนะครับทางอเมริกานี่เขาถึงขนาดว่านะเจ้าชายเนี่ยไปเจอกันที่ประชุมนี่เขา เรียกว่า บีบเอาเลย นะครับ <coughs> คือการเข่นฆ่าสังหารคนเห็นต่างหรือผู้ลี้ภัยเนี่ยนะ ถ้าไปทำในแผ่นดินที่ประเทศเขานะ สู้อิทธิพลของประเทศไทยไม่ได้อย่างลาวอย่างกัมพูชาเนี่ย นะเขาก็ช่วยปิดช่วยอะไรให้นะครับ อาจจะร่วมมือด้วยซ้ำ แต่ว่าถ้ามาที่ประเทศ อเมริกาเนี่ย ท่านมาทำเขาเนี่ยมันก็ดูไม่จืดนะมันดูไม่จืด คือประเทศไทยเป็นอะไรอเมริกาเป็นอะไร พี่จอมเนี่ยเป็นพลเมืองนะเป็นเรียกว่าเป็นพลเมือง ผู้อาศัยถาวรของอเมริกาแล้วนะ เขาไม่ได้เป็นคนที่คนไทยจะมานะก้าวล่วงเขาได้เขาอยู่ที่นี่อย่างถูกต้องตามกฎหมาย มีเลขทะเบียนมีอะไรทุกอย่างเป็นคนเหมือนคนอเมริกันไม่มีสิทธิ์แค่บางประการเช่นไม่มีสิทธิ์ นะ ในการ เลือกตั้งนะครับแค่นั้นเองกับหลายนะบางอย่างที่เขาจำกัดไว้เฉพาะคนที่เป็นพลเมือง แต่นอกนั้นเนี่ยสิทธิในการได้รับความคุ้มครองต่างๆแม้กระทั่ง เกิดเหตุนะลำบากลำบนมาเนี่ยเขาก็ได้รับความช่วยเหลือเพราะถือว่าเป็นคนที่อยู่ประเทศนี้อย่างถาวรทำงานเสียภาษีก็ได้รับผลประโยชน์ตกงานมาก็มีเงินให้ นะครับก็เป็นว่านี่แจ้งให้พี่น้องทราบนะครับผมไม่ได้ตกใจไม่ได้อะไรมากมายก็บอกพี่จอมไปว่าพี่จอมไม่ต้องไปตกใจนะครับไม่ต้องไปกลัวคือเขา ถ่ายรูปตอนจะออกจากบ้านตอนกลางคืนถ่ายรูปคนที่อยู่ด้วยแล้วบอกว่าคุณอยู่ที่นั่นที่นี่เรารู้คุณนะ ถ้าอยากจับอยากรู้ผมเป็นใคร catch me if you can <laughs> นะ เลวร้ายนะครับมันไม่คือมันจะมาทำให้คนเขาปิดปากเนี่ยแล้วมาทำบนแผ่นดินอเมริกานะ แล้วคนที่เขามาอยู่อย่างนี้เนี่ยนะ ผมเชื่อว่าคุณฆ่าเขาให้ตายแล้วเขาถึงจะหยุด เขาออกมาเพื่อจะพูดแล้วจริงๆเนี่ยพี่จอมเนี่ยคือสื่อสารมวลชนที่สร้างสรรค์ที่สุดนะ เมื่อใหม่ๆเนี่ยพี่จอมกับผมเนี่ยนะครับแกยังไม่ค่อยกล้าที่จะสัมภาษณ์ ก็เป็นเรื่องสิทธิมนุษยชนแต่ว่าตอนหลังเนี่ยก็สัมภาษณ์ก็ตอนที่ผมถวายฎีกานั่นแหละครับที่จริงนะผมเองก็ไม่เท่าไหร่นะ พี่อเนกนะครับคุยกันแกก็บอกว่าเนี่ยถวายฎีกาไปเลยแล้วก็น้องๆทางภาคีนะจริงๆอ่ะ ก็ไม่มีใครอยากจะอ่านนะผมเองก็ต้องเอามาอ่านนะครับก็ถวายฎีกากันไปในนามภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชน นะก็เป็นเชิงสร้างสรรค์นะ แล้วก็เราก็หวังว่าขึ้นครองราชย์ใหม่ๆเนี่ยนะจะมีการปรับเนื้อปรับตัวแต่ว่าเราก็ดูข้อมูลต่างๆเนี่ยตอนหลังพี่จอมเองก็พูดตรงๆถามตรงๆเลยว่าสถาบันกษัตริย์นี่ต้องมีการปรับเนื้อปรับตัวแล้วล่ะนะ บางก็ต้องพูดตรงๆอ่ะผู้สื่อข่าวนี่จะเป็นกลางเมื่อปัญหามันอยู่นะอยู่ตรงหน้ามันก็ไม่ได้ นะครับ นะ ก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับประเด็นเนี้ยนะพวกเราห่วงใยกันแล้วก็อยากให้ Red USA พี่เชื่อว่าไม่ทิ้งกันแน่ๆนะครับ ก็ต้องช่วยกันดูแลนะครับ ติดกล้องติดอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็นะเราก็ระมัดระวังตัวถ้าใครล่วงเข้าบ้านนะครับก็ใส่ให้หมดแม็กนะครับ แต่ว่าให้ไปแจ้งตำรวจไว้ก่อนว่าเรานะถูกข่มขู่แล้วให้จับหูจับตานะครับกล้องส่องต่างๆขอให้ถ้าเราจ่ายไปนายวันๆเนี่ยอย่างกรณีของผมเนี่ยนะครับก็ต้องแจ้งตำรวจไว้เรียบร้อยว่าถ้านายวันๆปุ๊บให้มาโดยด่วนที่สุด นะครับ นะก็เราต้องป้องกันตัวเองครับเพราะว่าเผด็จการเนี่ยมันไม่มีอะไรมันคิดแต่ชั่วแต่ร้ายมันจะปิดปากคนอื่น นะครับมันไม่ฟังว่าจริงๆสิ่งที่คนอื่นเขาพูดแม้จะรุนแรงแม้จะตรงประเด็นแค่ไหนยิ่งตรงประเด็นนะยิ่งเขาเจ็บใจนะเขายิ่งจะต้องเอาไปขบคิดนะครับเพราะนั่นแปลว่ามันเป็นความจริงที่ไปนะตัวเอง กระทำจริงๆนะแล้วพยายามจะข่มใจข่มจิตตัวเองให้ไม่รับรู้ว่าตัวเองเป็นอย่างนั้นหรือบางทีเนี่ยโดยสำนึกโดยพื้นฐานทางจิตใจเนี่ยไม่รับรู้ความผิดของตัวเองมองไม่เห็นความผิดตัวเองพอมีคนอื่นมาชี้ให้นะรู้สึกรับไม่ได้แล้วก็จะต้องไล่ทำร้ายผู้อื่น ใครก็แล้วแต่ที่ทำในเรื่องนี้ถ้าเป็นพี่น้องคนไทยด้วยกันเนี่ย นะคุณอย่าได้คิดนะแม้ว่าในนั้นคุณไม่ได้บอกว่าจะฆ่าจะฟันเขานะแต่พฤติกรรมของคุณนะมันข่มขู่คุณไม่มีสิทธิ์จะไปถ่ายรูปส่วนตัวเขาแล้วถ้าส่งมาอย่างเงี้ยพฤติกรรมมันชัดเจน ถ้าเป็นคนที่อยู่ในประเทศอเมริกา นะครับ คิดทำนะเช่นเป็นพวก ภาษาที่คนอื่นเขาเรียกว่าสลิ่มเนี่ย ซึ่งจริงๆวันนี้สลิ่มจะต้องเจียมเนื้อเจียมตัว เพราะคุณกลายเป็นคนส่วนนะส่วนที่ โลกเขาประนามแล้วอะวันนี้ เพราะสิ่งที่คุณทำคุณเอาประยุทธ์ขึ้นมา 5-6 ปีจุดที่คุณไล่รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์อะไรออกจะอ้างอะไรก็แล้วแต่เอาละทั่วโลกเขายังบอกว่าอาจจะมีเหตุผลก็ได้ นะ แต่ประยุทธ์อยู่มา6 ปีเนี่ย ปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งไหม แย่กว่าเดิมอีกแล้วเลือกตั้งกลไกเลือกตั้งเป็นยังไงก็เห็นกันอยู่แล้วอยู่มา6 ปีอำนาจเบ็ดเสร็จทำประเทศชาติดีไหม ท่านก็รู้อยู่แก่ใจ แล้วรัชกาลที่10ที่ขึ้นมาเนี่ย ท่านจะอ้างวาทกรรมเดิมๆโอ้เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติเนี่ยวันนี้มันใช่เหรอ แล้ววันนี้กำลังจะกลายเป็นศูนย์รวมของความขัดแย้งของชนชาติไทย ชาติจะชิบหายวันนี้จริงๆนะเรื่องบ้านเมืองเนี่ยผมจะเป็นห่วงมาก จริงๆมี มิตรสหายที่เขา นะเขาส่งข้อความมา เขาก็บอกว่า วันนี้นะ เขาอาจจะมองในแง่ซึ่งผมอาจจะไม่เห็นตรงทั้งหมดนะ เขาบอกว่าวันนี้ เขา ยุและส่งเสริม นะแล้วก็ช่วยให้เด็กเนี่ย สามารถจะชูประเด็นต่างๆขึ้นมาเพื่อจะล้มรัชกาลที่10โดยเป้าหมาย นะครับเขาจะเอารัชกาลที่เอาน้องสาวขึ้น แล้วจากนั้นเนี่ยน้องสาวนี่เครือข่ายเนี่ยมันไปกับจีนหมด แล้วประเทศไทยก็จะเหลือแต่นายทุนเชื้อสายจีนที่เป็นเจ้าสัวใหญ่ไม่กี่ตระกูล เป็นนอมินีให้ประเทศจีนนั้นเข้ายึดกลุ่มประเทศไทย ภายใต้รัชกาลที่11นะ ก็ถ้าเป็นความคิดของเขาเนี่ยนะผมก็นะไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะความคิดของมิตรสหายที่ส่งมานะ ก็ว่ากันไปได้ นะครับแต่ถามว่าคนไทยจะเอาไหมรัชกาลที่10ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย11นะ แล้วจะเอาไหม กับการที่นะถ้ารัชกาลที่10ล้มลงไปแล้วเนี่ยนะจะเอารัชกาลใหม่ขึ้นมาเนี่ยเขาเอาไหม แล้วจะล้มรัชกาลที่10เนี่ยล้มโดยไม่เสียเลือดเสียเนื้อนี่เป็นไปได้หรือนะ แล้วถ้าคิดว่าไหนๆก็จะล้มร.10แล้วก็ยอมตีกินให้ร.10มันเน่าไปอยู่นอกประเทศไปแล้วก็มีคนเจ็บคนตายเยอะๆแล้วไล่ทำลายคนที่คิดลึกๆนะคิดไกลๆนะครับจัดการให้หมดเนี่ย เอากันนั้นหรือนะ หรือจะใช้วิธีเนียนๆก็แล้วต่อให้เนียนๆจัดการนะระดับแกนนำทั้งหมดนะ แล้วก็ต่อไปเนี่ย ต้องเริ่มต้นโดยที่นะราชวงศ์จักรีมาเป็น นะหัวศูนย์กลางรวมจิตรวมใจของปวงชนชาวไทยนะจะมองอีท่าไหนเนี่ยวันนี้ผมมองไม่ออกเลยว่า นะมันจะมี คนร่วมและเห็นด้วยกับสิ่งเหล่านี้ นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับก็เนี่ยบังเอิญมันเป็นประเด็นต่อเนื่องก็เลยนะ ลากยาวเข้ามาถึงตรงนี้นะครับก็เรื่องของพี่จอมนะครับก็นะครับฝากพวกเราทุกสายนะครับที่ช่วยกันได้ต้องตีฆ้องร้องป่าวนะครับมันทำไม่ได้แล้ววันนี้ในประเทศไทยเนี่ย จะไปไล่นะ ข่มขู่คุกคามน้องๆเด็กๆและลูกๆหลานๆ นะครับ เราก็คงจะปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นไม่ได้นะการเมืองเนี่ย เราจะต้องใช้เสียงที่มันดังของปวงชนทั้งหลายนี่แหละนะครับบอกเข้าไปทั้งเหตุทั้งผลแล้วขณะเดียวกันก็ต้องบอกให้รู้ด้วยว่า ถ้าทำร้ายลูกหลานเราเนี่ยก็ต้องจัดการให้เหี้ยนทั้งหมดถ้าประชาชนชนะ เรารู้นี่ครับเพราะเป้าหมายเนี่ยไม่ว่าการขู่พี่จอม การทำร้ายพี่น้องเรานะต่อไปที่จะทำร้ายเด็กๆอีก นะนักเคลื่อนไหวต่างๆอีก มันไม่มีใครหรอกก็พวกทั้งหลายที่อยู่ในอำนาจวันนี้ แล้วในประเด็นที่มันชัดเจนว่าพูดคุยเรื่องสถาบันกษัตริย์เนี่ย สถาบันกษัตริย์ก็รับมันนะเรียกว่า เลี่ยงความรับผิดชอบไม่พ้น นะอันนี้ก็ <coughs> นะครับเป็นประเด็นแรกนะ เบื่อบ้านทรายทองแล้ววันนี้เดี๋ยวไปนะไปทุ่งนาดีกว่าพี่น้องครับ <laughs> นะ แล้วก็มาประเด็นที่สองนะครับ